เมื่อเจ้าตัวเล็กอยู่ในช่วงวัย เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบแปด เดือน ชั้นอนุบาลปีสุดท้ายก่อนจะเป็นพี่ป.หนึ่ง ลูกเติบโตขึ้นและก้าวเข้าสู่วัยของการเรียนรู้ที่กว้างขึ้นทำให้ทุกสิ่งที่พบเห็นน่าตื่นตาตื่นใจไปหมด ผู้ช่วยคนสำคัญอย่างเรามาช่วยกันส่งเสริมให้เขามีความคิดที่เป็นระบบ มีเหตุผล อารมณ์ดี และมีพัฒนาการที่พร้อมสมบูรณ์ในทุกๆด้านกันค่ะ
พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว
ลูกในวัย เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบแปด เดือนจะเริ่มเล่นเคลื่อนไหวร่างกายคู่กับสัญญาณเสียงที่เราทำขึ้น สองชนิดต่อกันได้แล้วนะ ลองใช้เทคนิคนี้กันค่ะ ชวนกันเล่นกับลูกโดยกำหนดกติกา ถ้าทำเสียงหรือให้สัญญาณมือ หมายความว่าให้ทำท่าอะไร เช่น ถ้าปรบมือสองครั้ง ให้ลูกกระโดดสองที หรือเคาะโต๊ะสามครั้ง เท่ากับหมุนแขนสามที แล้วสลับให้เจ้าตัวเล็กมีส่วนร่วมในการตั้งกติกาบ้าง แล้วก็เล่นสนุกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
มีกฎกติกาอยู่สองข้อก็คือข้อที่หนึ่งถ้าแม่เคาะโต๊ะสองครั้ง ก็คือการกระโดดขาสองข้างลงพร้อมกัน ข้อที่สองถ้าแม่ตบมือสองครั้ง ก็คือการให้เจ้านายกระโดดกางแขนสองข้าง เข้าใจไหมครับ
เข้าใจมากเลยครับ
งั้นเตรียมตัวเลยครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมมากเลยครับ
อ่ารอบต่อไปแม่จะใส่เป็นจังหวะเพลงไปนะครับ
ครับ
เริ่มครับ เก่งมากๆเลย
ครับ
พัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กและสติปัญญา
ลูกในวัย เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบแปด เดือน พร้อมที่จะเขียนชื่อจริงของตัวเองได้ถูกต้องแล้วนะ คุณพ่อคุณแม่ลองใช้วิธีนี้ฝึกลูกกันค่ะ ลองเขียนชื่อลูกบนกระดาษให้เขาดู โดยเขียนตัวอักษรทีละตัว อ่านและสะกดให้ลูกฟังและให้เขาเขียนตามแบบ ถ้าลูกยังทำได้ไม่เก่ง ให้เราช่วยจับมือเขียน เพื่อให้เขียนได้ถูกต้องตามทิศทางของตัวอักษรจนลูกเขียนได้เองฝึกต่อโดยให้ลูกเขียนชื่อนามสกุล และชื่อคนในครอบครัวอย่างสม่ำเสมอ รับรองเจ้าตัวเล็กเขียนได้คล่องเลยล่ะค่ะ
วันนี้แม่จะมาสอนให้เจ้านายเขียนชื่อกับนามสกุลของตัวเอง
โอเคครับ
ตั้งใจดูนะครับ
ครับ
อ่าเจ้านายคิดว่าเจ้านายจะเขียนเองได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวรอบนี้แม่จะให้เจ้านายเขียนชื่อของตัวเองนะครับ ลองดูนะครับ
ครับ
เขียนได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เก่งมากๆเลย
พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา
ลูกในวัย เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบแปด เดือนจะอ่านหนังสือที่มีภาพอย่างต่อเนื่องจนจบ และเล่าได้ว่าเป็นเรื่องอะไรได้เก่งแล้วนะ เริ่มจากคุณพ่อคุณแม่หาหนังสือให้ลูกได้อ่านเล่นอย่างหลากหลาย โดยให้ลูกหยิบเองแล้ววางคืนได้ง่าย แล้วจัดให้มีช่วงเวลาได้อ่านหนังสือด้วยตัวเอง หรืออ่านกับเรา เช่น ก่อนนอน เวลาว่าง หรือวันหยุดสุดสัปดาห์ และคอยกระตุ้นให้ลูกเราได้อ่านหนังสือจนจบ และเล่าแลกเปลี่ยนให้เราฟังอย่างสม่ำเสมอ เทคนิคพิเศษ ชวนให้ลูกอ่านคำที่เห็นตามที่ต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่นอ่านป้ายโฆษณา ป้ายประกาศ ชื่อร้านค้า หรือป้ายถนน ป้ายซอย มันสร้างบรรยากาศให้ลูกรักและสนใจการอ่านอยู่เสมอ และกระตุ้นด้วยการถามให้ลูกได้เล่าสิ่งที่พบเห็นบ่อยๆนะคะ
เจ้านายครับ
ครับ
วันนี้แม่มีนิทานมาให้เจ้านายอ่าน อยากอ่านไหมครับ
อยากมากๆเลยครับ
นิทานเรื่องปองแปงว่ายน้ำ อ่านเลยครับ
ว้าว ป๋องแปงตกน้ำ ขมำพลาดท่า พ่อช่วยขึ้นมา แม่พาไปเรียน ตื่นเต้นสุดๆ เอาชุดไปเปลี่ยนไม่ยากภาคเพียร เรียนเป็นขั้นตอน
อ่านเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เล่าให้แม่ฟังหน่อยได้ไหมว่าป่องแปงว่ายน้ำเขาพูดเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับป๋องแปงว่ายน้ำครับ ป๋องแปงขมำพลาดท่าตกสระครับ ดีนะครับที่พ่อช่วยไว้ทัน ไม่งั้นป๋องแปงจมน้ำแน่ๆเลยครับ
เก่งมากๆเลยครับ แม่ขอตบมือให้เลย
พัฒนาการด้านการใช้ภาษา
ลูกในวัย เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบแปด เดือน จะสามารถคิดเชิงเหตุผล และอธิบายออกมาได้เก่งขึ้นเยอะแล้ว คุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยกันกระตุ้นพัฒนาการด้านนี้ด้วยเทคนิคนี้ค่ะ เริ่มอธิบายให้ลูกเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาเปลี่ยนไป ให้สังเกตตามช่วงเวลาในหนึ่งวัน เช่น จากมืดมาสว่าง พระอาทิตย์อยู่ตรงไหน หรือชี้ชวนให้ลูกดูการเปลี่ยนแปลงของการเจริญเติบโตของพืชที่โตเร็ว เช่นถั่วงอกหรือผักบุ้ง ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างในแต่ละช่วงเวลา มันคอยใช้คำถามกระตุ้นให้ลูกอธิบาย และหาเหตุผลจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือรูปภาพ โดยที่เราให้ความสนใจอย่างตั้งใจ คอยพูดคุย ซักถาม และช่วยขยายความให้ชัดเจนและกว้างขึ้นบ่อยๆค่ะ
ถ้าวันเวลาเปลี่ยนไป สิ่งที่อยู่รอบตัวเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เช่น จากกลางวันเป็นกลางคืน ของที่อยู่รอบตัวเจ้านายก็จะเปลี่ยนแปลงไป อันนี้เลยคือเกมการ์ดเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต ต้นอ่อนของต้นทานตะวันนะครับ
ว้าว
อันที่หนึ่ง แล้วเจ้านายลองคิดดูสิครับว่าเหตุการณ์อันไหนเกิดขึ้นต่อจากนี้ครับ
มันก็จะโตกลายเป็นต้นโตเต็มวัยครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ครับ
จากนั้นก็กลายเป็นดอกครับ
อ่าเก่งมากๆครับ แล้วเกิดขึ้นต่อจากนี้ครับ
ดอกก็จะเหี่ยวตามกาลเวลาครับ
โอเค เก่งมากๆเลยครับ เอาไปเลย
พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตัวเองและสังคม
ลูกในวัย เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบแปด เดือน พร้อมที่จะทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จได้ด้วยตัวเองแล้วนะ เทคนิคไว้ใช้ฝึกลูกง่ายๆ ให้เราทำให้เป็นตัวอย่างในด้านการทำงานให้เสร็จ ตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมทำได้จริง และทำให้สำเร็จเพื่อเป็นตัวอย่างให้ลูกดูอย่างสม่ำเสมอนะคะ ลองปล่อยให้ลูกได้กำหนดเป้าหมายของงานหรือกิจกรรมเองบ้าง และคอยช่วยเหลือให้ลูกทำงานที่เหมาะสมกับวัยจนสำเร็จค่ะ อาจจะเริ่มที่งานบ้าน หรืองานศิลปะง่ายๆ กล่าวชื่นชมเมื่อลูกพยายามทำจนสำเร็จ และชวนพูดคุยถึงวิธีที่จะทำให้ดีขึ้นอีกในครั้งต่อๆไปนะคะ
วันนี้เรามาตั้งเป้าหมายทำงานบ้านให้สำเร็จกันไหมครับ
ครับ
เจ้านายอยากทำอะไรครับ
เจ้านายอยากรดน้ำต้นไม้ให้แม่ครับ เป้าหมายก็คืออยากรดน้ำต้นไม้ให้แม่หมดสวนนี่เลยครับ แม่จะได้ไม่เหนื่อย
ว้าว ขอบคุณนะคะ แม่เชื่อว่าเจ้านายทำได้ สู้ๆนะครับเจ้านาย
ครับ
เริ่มเลยนะ ถ้าอยากให้แม่ช่วยตรงไหนบอกนะครับ แม่อยู่แถวนี้แหละ
ครับ แม่ครับน้ำหมดแล้วครับ
โอ้น้ำหมดแล้วเหรอ
ครับ
รออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำก่อน
ครับ
น้ำมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ช่วยรดน้ำต้นไม้กันเถอะ จะได้เสร็จเร็วๆ โอเคไหมครับ อ่า ต้นไม้จ๋าโตเร็วๆนะจ๊ะ โตไวๆนะจ๊ะต้นไม้ใช่ไหมครับ และแล้วเป้าหมายที่เราตั้งไว้วันนี้ก็สำเร็จ เย้
เมื่อลูกมีพัฒนาการด้านต่างๆแข็งแรงสมวัยแล้ว อย่าลืมฝึกไปพร้อมๆกับวิธีการคิด การใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ให้ลูกรู้จักคุณค่าและนับถือตัวเอง เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และมีคุณธรรมนะคะ ลูกจะได้แข็งแรงทั้งกายและใจไปพร้อมๆกันค่ะ